และตอนนี้เราก็ได้มา3บูนะครับผมกับอีก40ดาวซึ่งตอนนี้พี่เอมอยู่ที
ตอ่นนี้
43ดาวแล้วก็เดี๋ยวพี่เอมจะขึ้นแกนแล้วอีกประมาณ 8 ดาว9 ดาว
อีกดาวเดียวผัดก็จะขึ้นแกนเลย
เดี๋ยวก็จะพาพี่เอ็มขึ้นแกนกันก่อนนะครับทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เส้นทางการขึ้นแกนของพวกเราและตอนนี้ก็จะเป็นการดันแรงต้นซีซั่นมันก็อาจจะตึงนิดนึงนะครับผมอาจจะไม่ได้ยิงเว่อร์ๆให้ทุกคนได้ดูนะครับจะเป็นเน้นการเล่นแบบเป็นทีมมากกว่าเพราะว่าแรงแกนเนี่ยเขาเล่นกันเป็นทีมนะครับหากว่าทีมเราเล่นไม่เข้ากันเนี่ยอาจจะแพ้ได้ครับเราก็จะเน้นเล่นเป็นทีมไม่เน้นเล่นเอาไฮไลท์นะครับผมและสำหรับน้องที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยในการดันแรงครับและพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยครับในการดันแรงต้นซีซั่นนะครับผมแบบตึงๆนะครับผมและตอนนี้น้องๆอยู่กันกี่ดาวแล้วนะครับผมช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะจะได้รู้ว่าน้องๆเนี่ยดันแรงต้นซีซั่นกันหรือเปล่า
มันชุบมัน
เป็นเดียวอุ้ย
เฮ้ยมันชุบเพื่อนอยู่ที่รัก
ไม่นึง
สวยเก่งมาก
ด้วย เอาดีโหจัด
สวยนะครับ ไม่ถึกจัดเลย
ครับ นิดนึงนะ
นี่เนี่ยหน้าผมเลยพี่ตัวเนี้ย
เจ็บมากอ่ะไอ้ตรงหน้านั้นอ่ะ เฮ้ยตรงไม้ผ่านไม่ตายได้ไงวะพี่ยิงไป2 เมตรแท้
ผู้ชายครับ จักรยานไหม
สองตัวดิ
ๆอ๋อมี2ตัวนี่หว่าเสื้อส้มตัวหนึ่งนี่
ใช่
ที่มันยิงผมได้
เฮ้ยโอ้
กูสองไอ้ตัวผมสองตัวสองตัวสุดท้ายสวยดาวบรรดาหนึ่งพี่โต๊ะพี่อีกตัวหนึ่งมันชุบกันอยู่
ไอตัวนึงพี่ว่า ชุบกันอยู่
ไหนวะ
ด้านหน้าเลยขวามือไม่ซ้าย
นี่ตรงนี้ตรงนี้เลย
แล้วผมจะยิงหลัง
สวย
โอ้ย อดีโหดจังวะ
กดชุบไม่ได้
พี่ตัวไหนเนาะ
อ่านของผมหน่อยว่าไงครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเมื่อกี้ตึงอยู่ขอโทษทีอ่านทีหลังได้ไหมล่ะ
วิ่งวิ่งไปเลยวิ่งตรงไปเลย
เฮ้ยชุบได้ปะน่ะ ดาวหนึ่ง
แล้วก็ขวาตัวนึงด้วย
ขวาดาวขวาดาว
ยิงมาดีตรงพี่เทือนอ่ะ
นี่อะไรเอาปืนไม่โดน
ยิง
เจ็บเจ็บ
เลย
ดาวดาวดาวเหลือตัวเดียวข้างบน
เดี๋ยวชุบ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 ได้ไหม
ไอ้โคบให้ที่รัก
รอลงอ่ะพี่ไม่ต้องรีบหรอกเดี๋ยวมันก็ลงมา
มันจะเป็นกล่องก่อนนะดิ
กูไม่ไปนู่นหรอก
มันจะเป็นกล่องก่อนเดี๋ยวพี่เก็บของให้หมด
มาแล้วพี่ขวา
ไหวไหวไหม
ตามมา
เฮ้ยมันติดเสาหมดเลยว่ะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนสวย
ดาวหนึ่ง
เก็บหมดร้อยพี่ อ้าวตาย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
ไหน101
ดี ไม่รู้
101อยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้
ลิงก์แรกโปรไฟล์
พี่เตียนเลยไม่พี่เตียนเลย
เมื่อกี้ใครพูดวะ
พี่เตียนพูด
อะไรไม่ใช่นะมั่วนะตอนไหนวะ
ใช่เหรอ
เข้าหลังมาได้ปะสองคนอะสองคนเข้าหลังข้างในมาได้ปะเข้าข้างในมาเข้าข้างในมา
กำลัง
พี่รอมันอยู่ เฮ้ยเข้าในมาได้ปะน่ะสองคนอะ
รอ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 
ไปอ่ะ ดาวสอง
แล้ว
มันวิ่งลงบันไดนู่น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 อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
จะอ้อมหลังขวา บล็อกเอาเก็บบล็อกดิเก็บบล็อกบล็อกมันดิ ไอพี่ดักหน้าเลยครับ มา
ไอ
เก็บสี่โชว์หน่อย
เก็บเสียอะไรมีแต่คนตึงๆ
มันนั่งชุบมันอยู่นะ ชุบมันแล้ว
เสร็จแล้ว
ไอ้ตัวหลุดอ่ะตัวดักไอ้จิบแล้วไม่ชุบมัน
แม่งเล่นก๊อก18นะจำไว้
เอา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 
อะไรมันล่ะ
ทำศพอะไรจักรวาลด้วยนะ
<laughs>
มาดูระวังหลัง
โอ้โหแม่งหลังเข้าอีกรอบนึง
ไอ้ซ้ายมาอะไรผมพูดไปผิดอีกแล้วซ้ายขวา
ทำศพอีกแล้ว
ถ้าติดตี้อยู่ไม่เป็นไรเด้อเหงาเหงา55
ในบ้านนี้สองตัว แล้วก็หลังรถ ใต้เท้าพี่ต้นตัวนึง มันไปหาพี่ มันเข้าบ้านไปแล้วตอนเนี้ย
มันดัก
เล่น
มัน
stream เว้ย
ด้วยได้เปล่า
โดนมันโดนมันโดนมันโดน
อยู่ตรงพี่ต้นอ่ะ
ดัก stream ดัก stream
เอาแม่งเลยปะล่ะมาดิเนี่ย
มาพี่ยังเป็น
ครับ
เจ็บนะขึ้นมาเจ็บ
มันดัก stream พี่
มากมากครับ
สวย
อีกตัวนึงนั่นนอก
เจ็บแล้วไอ้ขโมยเนี้ยเจ็บแล้วนะโดน snipe ไปนึงระเบิดขึ้นมาได้ปะเลย
ได้ได้ได้ ดักใช่ไหม
แม่งดัก stream โอ้กดดัก stream ว่าไงครับกฎแห่งการดัก stream แพ้คือโคตรกากชนะคือกากอยู่แล้วนะครับมีให้แค่2
ก็เนี่ย
ถ้าเราแพ้
ข้อนะครับ
ถ้าเราแพ้พี่ต้นถ้าเราแพ้
ถ้าเราแพ้คือแพ้ถูกแล้วเราแพ้เราถูกแล้วเพราะเราต้องแพ้เพราะว่ามันดัก
เราแพ้เราก็โหดอยู่ดีครับ
stream
ใช่ต้อง
แต่ถ้าเรามันแพ้มันกากโคตรแต่ถ้าเราแพ้เราคือปกติอยู่แล้วเพราะเราโดนดัก
ไม่เป็นไร มันดัง อุ้ยสามตัวเลยบ้านเนี่ย
รอชม
หลังร้อยลงสี่ตัวเลยตรงเนี้ย
แต่ถ้ามันชนะมันก็กากเหมือนเดิมเพราะมันดัก stream
สามหนึ่งรัน
ทำแล้ว จ่อยวอลให้อยู่
ผมมันกลางวงพอดีว่ะพี่รอวงหมดรอวงหมดก็เข้าพี่
เถอะเข้าไปเถอะเข้าไป ดาว
สวย ตัว60แล้วตัวมา
เฮ้ยปืนชักแม็กอะไรตอนนี้กำลังยิงมันๆเลย
ร้อนร้อน
โหย ฟังเสียงเอา
หนักตีเราแพ้นี่โคตรอายเขาให้หาย
อุ้ยหลังคอนอ่ะ
ดาว
ตรงไหนตรงนั้นอ่ะ
ชุบกันอยู่ชุบกันอยู่3ตัวตรงนั้นอ่ะ
อีกนะพี่ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งพี่ร้อยหนึ่งตรงเนี้ย มาหน่อยมาหน่อยร้อยชุบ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 
แป๊บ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 เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ก่อน
ไอ้เถอะน้อง
นี่ เจ็บสองเลยนะพี่
สวย ตรงไหนตรงไหน
ไหวพี่เอ็ม
สวยที่ครับ
ตัวพี่เอ็ม
เอ้า
นี่
เอาแม่งดิ
นี่แล้วเก็บหมดเลยเหรอ
ตัวพี่เอ็ม
โอ้โห
นี่ปักธงเลยนะครับ
โอ้โห
มันไหวปะวะ
ปักธงเสร็จมันเลยเหรอ
ไปไหนนะฮะ
เฮ้ยมันไม่ขึ้นเลยเว้ยมันไม่ขึ้นบนเลยมันอยู่ซ้ายหมดเลย
ใช่ใช่ซ้ายขวา
ซ้ายหมดซ้ายหมดซ้ายหมดระวัง
ซ้ายล่างเราอะ
เท้าขึ้นเท้าขึ้นเท้าขึ้น
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นติดตัวเลย
มันจะมาพี่เนี่ยมาดิครับมาดิครับ
รอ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 พี่รอรอรอลงล่างเราไม่ลงล่างไม่ลงล่าง
ก็มาดิครับ ลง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 
รอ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 
เฮ้ยทำไมผม มาตามผมนะตรงผมอ่ะ เราไปดีตัวหนึ่ง
ตูม
อยากให้เป็นไงที่ปาก
ปักธงเลยปักธงเลย
ครับ
วาย เอา
ทำอะไร
โอ้ ยอด
เอา
ทำไมอ่ะ
ี
คนเลย
โอ้
ทำไมอ่ะเฮ้ย
5
กฎของการปักเอ้ยกฎของการดัก stream ว่าไงครับกฎของการดัก stream 2ข้อคืออะไรครับ ชนะคือกากเพราะดัก stream แพ้คือโคตรกากเพราะดัก stream แล้วยังแพ้
พี่มอง
เจ็บเจ็บที่รักข้างล่างที่รักเจ็บมาก ข้างล่างที่รักเจ็บมากที่รัก สวย ตัวเดียวข้างในสวย เจ็บ
มากมาก
เจ็บโคตรแบบโคตรเจ็บ ไอ้เถื่อนยัดเลยกระโดดยิงยัดเลย
แกรน64 ดาว ดักไรครับ
เจ็บมากนะตัวมาร์กอ่ะ
160
นี่นะ
ดาวหนึ่ง
ผมเจอพี่มาเช็คเฉยๆ
บนขวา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 บนขวาบนเอ้ยขวาขวาเอา
177
ขวาล่างขวาล่าง
ขวาเดี๋ยวบนให้เดี๋ยวบนให้
บนเจ็บนะ
ดาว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 บนดาวบนดาว
เดี๋ยวขวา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 
ขวาตัวเดียวเฮ้ยขอยืนให้เราก่อนใจเย็นเจ้าสไนเออ
เช็คว่ารูวานหรือจักรยานครับ
ครับ เก็บสี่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 
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
อยู่นี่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 
เก็บสี่
หลังอยู่หลังเลยอยู่หลังเลย เรื่องไม่เดียวเรื่องเลยไม่เดียวเรื่องเลย
แทงดีน้องแทงดีน้องแทงดีน้อง
ไม่เดียวเรื่องเลยเรื่องเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
แทงดีน้องแทงดีน้อง
เอาดิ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 ตัวล่อผมล่อเนี่ย
อยู่ไหนวะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ด้านในด้านใน ไปที่ airdrop ด้านนอก
ผมล่ออยู่ผมล่ออยู่ผมล่ออยู่มาเร็ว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 พี่อ้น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 อยู่นี่พี่อ้น
เจ็บไม่เดียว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 
สวยพี่อ้น
อุ้ยเต็มหัว เอาดีๆ เอาดีๆ
เรื่องโปนะครับ
เช็คว่ารูวานหรือจักรยานอะไรอ่ะ
สอนวิธีเล่น snipe หน่อยโอ้ไม่ยากเลยมันขึ้นซ้ายสี่น้อง ถ้าจะเล่น snipe ต้องรู้ก่อนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันขึ้นซ้ายสี่นะครับ ไม่ขึ้นขวาหมดเลย
อืมขวา
อ๋อผิดพลาดนิดเดียวน้องไม่เป็นไรนิดเดียว นิดเดียวไม่เป็นไรน้องคือเราคนเราผิดพลาดกันได้
ขวาตัวสองล่างสอง
ผิดพลาดกันได้
กระดาษด้านนอกอ่ะ
คนเราผิดพลาดกันได้น้องมันมีอยู่แล้วแหละจังหวะที่เราจะผิดพลาดหน่อย
หัด รู้มือหัด
ไอพี่เอาระเบิดอีกลูกหนึ่งนะที่ครับ
ฮะ
หัดรู้เอาไงสามสองหนึ่ง
อ่ะ
โอ้ยดาวแล้วสวยเจ็บ
สวยสวยสวยเดี๋ยวแฟนพี่ปาระเบิดไปเดี๋ยวแฟนพี่ปาระเบิดไปน้องระวังระเบิด
ดาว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 
ล่างจัด
เจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่ สวยข้างล่างขวาข้างล่างขวาตัวนึง ล่างขวาตัวนึงพี่ปาดเอง
ดูหลังให้
น้องหน้าพี่สวยเกือบตุยหอยหลอดเอ้ยขึ้นไหม
หลังนู่นน่ะหลังนู่นน่ะ
เท้าขึ้นพี่ปะ
มีเจ็บหน้าเลย
ใช่ใช่พี่เท้าขึ้นเท้าขึ้น
เท้าที่เท้าขึ้นเท้าขึ้นที่เดี๋ยวจะอ้อมหลังมันแป๊บนึงนะ
อ๋ออ๋อ
ดาวหนึ่ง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 
เอามันอยู่ไหนวะไม่เห็นตัวมันนี่มันที่มันอยู่นี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยตรง
สวย
mark ตรง mark ตรงท้ายเลย
มาตัวเดียวเหรอ ระวัง
เจ็บไปนะ
สวยเจ็บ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 มาก
สลับตัวครับสลับตัว
พาแบกได้ไหมครับ
สลับตัวสลับตัว
สองตัวเลย
หรือว่าทำแกล้งทำเป็นเข้าไปเล่นกับมันก็ได้
นี่
เจ็บไปผัดเจ็บ โอ้โหซ้ายยิงพี่ ที่ระวังนะมันอยู่หลังคอนเท
มันเล่นไม่ได้หรอกพี่มันชอบกดกระโปรงพี่
เฮ้ยไม่ตายวะ
ตัวเดียวเดียว
กดกระโปรง
สวยมากที่รักเก่งมาก
ตีมันโปรสามตัวสี่ตัวพี่
ไอ้เถินมาไอ้เถินมา
เกิดอะไรพี่ผมตายแล้ว
ไอ้ผัดไอ้ผัดสวย ตัว
เนี่ยมัน
นี่ข้าง
ตึงอะไ
หลัง
ข้างล่างข้างล่าง
ร
หลังสองเลยหลังสองเลยสองสองสอง
ข้างล่างข้างล่างเห็น
ระวังระวังระวังใจเย็นเด็ก
ตั้งแล้ว
ตรงเสาพี่ตรงเสาตรงเสาเห็นปะ เสาข้างหน้าเนี่ยมันเข้าไปข้างในละ
ชุบกันบนชุบกันบนชุบกันบนชุบกัน
ๆระวัง
ใช่มันอยู่นี่
มันอยู่บนอ่ะบนชุบกันแล้ว สวย
สวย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 
ล่าพี่ตัวเดียวปะเนี่ยหรือว่าข้างล่าง
ใช่ใช่พี่ตรง
เจ็บมากเจ็บมาก163มาซ้ำพี่ไม่ได้ที่รักขึ้นหลังหมดเลยที่รัก เจ็บมาก ขึ้นเลยขึ้นเลยไม่งั้นพี่ตายหมอก เก็บสไนมาเผื่อด้วย
มันจะชนะแล้ว3-0นี่เนี่ย
เก็บสไนมาให้หน่อย
ชนะแล้ว
กดต่อแล้ว
เอาเล่นตาหน้าเหรอ
กดต่อแล้ว
เออมาจากไหนไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมันมี5 ตัวปะเนี่ย
ไม่เห็นหมดเลยอ่ะ
มันมี5 ตัวปะเนี่ย
โดนสี่ทาง
เอ็ง
แล้วแม่งเห็นรู้หมดเลยอ่ะ
เล่นนึกว่ามี5ตัวเอ้า
นี่แหละมันตามสดแล้วเนี่ย
มันซ้ำสดเราใช่ปะ
อืม
แม่งเหลือนตั้งแต่กำเนิดแล้วแหละบอกแล้ว เห็นแววมันก็รู้แล้วแม่งโดนซ้ำทุกเกมเลยสภาพชีวิต
200 บาท
เขาบอกว่า
ขวาหนึ่ง
คนที่ซ้ำศพเราแสดงว่าเขารักเราเว้ย
อืมตัวนึงนะ
ไม่ต้องมาลากู
มา หลังสามนะตัวนึงที่เกิดหลังมา บางดาว
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าใจเย็น
เอาหายไปแล้ววะ
ตรงนั้นสองตัวได้ไงวะ
ผมจะหนึ่ง
อยู่สองตัวนั่นน่ะ
เออ พี่เห็นมาตรงนี้ตัวหนึ่งนี่หว่า
เฮ้ยมันชุบกันอีกที่
ไปพี่ลองนะ ติดออโทผัด
ตายแล้วเหรอ
ออโทออโทออโท เหลือเจตัวหนึ่งมันจะไปช่วยเพื่อนมัน
สู้สู้ครับสุด
เอ้าแม่
มัน
หล่อ
งวนมา
โคเพื่อนมันอยู่บนนะพี่ตรงหลังไอ้วอผมอะ
เออยิงไม่โดนนี่
วนมา จุบไปแล้ว อะไรของมันวะ
ไป
อ้าว
ไอพี่ไอเย็นไอดับแป๊บนึงที่รักดักไว้ให้มันขึ้นไปชุบกันนะ
มันอยู่ไหนครับอยู่ไหน
ไปพี่ ดักไว้นะมันอยู่หลังไอ้วอลแหละ
นี่หลังไอ้วอหลังไอ้วอ
ไม่รู้ อยู่นี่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 
ตรงมาพี่ตรงมาขวาละ
สวยตามมันตามมัน ตายวะ โยนเดี๋ยวผมตาย โยน โยน
ชุบกันเฉยเลย สวยจัก
เดี๋ยวผมตายตายละ
สวยพัด
เย
เอาให้สุด
ไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย
้ชนะพอดี
ไม่ตายไม่ตายน้องไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
จะตายอะไร
ครับ
ขายไปไหนวะพี่
170ไอเถื่อนไปเข้ากลางวะ แต่ระวังข้างหน้ามี
ลองเนี่ยเดี๋ยวเขาให้ ดาวหนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นบนให้
ไอพี่ระวังนะ ปาระเบิดไปเลยเดี๋ยวไอเข้ามัน
ผัด เล่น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 อยู่ไหนอะผัด
ได้วะผมโดนวะ
ขวา
เล่นผมไปที่เดี๋ยวเขาให้ผมเนี่ย
ตัวเดียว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  ขวา
ขับมันเลย
มันไม่มีหรอมันน่าจะขวาหมดนะไม่ยืนไม่ยืนน่าจะขวาหมดขวาหมดขวาหมดไม่ยืนไม่ยืน
พี่อ้น จะยืนเหรอ พี่อ้นจะยืนเหรอ
หวานเจี๊ยบเลย
ขวาหมดขวาหมดขวาหมด เห็นปะเห็นขวาหมดปะหรือว่ามีซ้าย
ได้
ดาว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 
โดนสวน
ดาวอีเจดาว
สวยจ้า
จะดาวสุด
สวยตัวเดียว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 
ท้ายตัวท้าย
ตัวท้ายอยู่ไหน
ไม่รู้
ไม่รู้พี่
อ๋อนี่ไงหน้าพี่
โดน27ไม่นึง
วัวมึงเนี่ย
สวยจ้า
ไม่อายขันเลยว่ะพวกตีซ้ำศพเราไม่เคยชนะนะพวกเรา
เออมาโดนสองตลอดเลยนะ
ลอง
โดน68โดน68
เอ้ยผัดเดนผัดเดน แต่ระวัง ถอยเด้อ
ดาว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 
เพื่อนผมครบอ่ะพี่
จะดาวจะดาวจะดาวมันชุบให้ได้นะชุบให้นะพี่ตรงผมเลย
โอ้ย
มีระเบิดไหมมีระเบิดไหม
ไม่มีดิแม่งกระสุนชักแม็กก่อน
ไม่โดนหมดเลย สามตัวตรงนั้นแหละหมดเลย
ผ่าลองนะผ่าลองเจน
บอกไม่ได้ว่ะ เฮ้ย
ระเบิดควันอีก
อืม
ไว้ดาวหนึ่ง สวยอีกตัวท้าย
ลงมาอยู่
สวยมาดิ
มาดิถอยรอ
ไม่แพ้ไก่หรอก
โดนนะจ๊ะ
สเต็ปมันคนละชั้นเว้ย
อุ้ย
พี่เล่นอันไหนแล้วครับ
เรามันคนละชั้นกันน้อง
10,000 ใจบอกอายุที่
นี่จะเป็นไรชอบลืมตลอดเลยวะ มาละมาละ ดาว พี่โดดล่างแล้วนะพี่โดดล่างแล้วนะน้องเข้าเลย
ไหนอยู่ไหนบ้างอ่ะมา
หน้าพี่หน้าพี่กำแพงหน้าพี่
หลังหลังกำแพงพี่นี่
เจ็บมากเจ็บมากน้อง
มันนี่
150สวย ชุบพี่ได้เชิญ สายผัด หลังเข้าผัดหลังเข้า
ในบ้านอ่ะ
หลังเข้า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  หลังกำแพงอ่ะ หลังเข้าผัดหลังเข้า
โอ้แม่งหน้าหลังเลย
ทำไมมาใส่เสื้อม่วงอีกแล้ววะ
ตัวเสื้อม่วงเจ็บนะเสื้อม่วงดำอ่ะไม่ใช่ม่วง
เถินจุบได้เถินจุบได้มันไปหาแฟนพี่ ให้พี่ลองนะ ให้พี่ไหว นี่ไงมีแฟนกูเหรอ
มาดิ
ขึ้นบนตัวนึง
โดเป็นเพื่อนเท่าไหร่
บนสอง ลงตัวหนึ่ง มาหลังรถบรรทุก
ดาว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 ติดบั๊กออโต้หมดเลย
มันวิ่งไปชุบไปชุบเพื่อนเพื่อนมันข้างบนนะ
ชุบไม่ทันหรอก ซ้ำอีกแล้ว
หลัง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 ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
ติดออโต้อีกนะ ตัวหลังเจ็บตัวหลังเจ็บหลังเจ็บจัดเลย หลังเจ็บจัด ออกหมอกเลย ไปพี่ยิงไม่ได้นะที่รักเก่งมาก
ด้านล่างตัวหนึ่ง
ไปพี่ซ้ำออก เข้าเลยเข้าเลยผัดแฟนพี่ยิงตายแล้ว
เข้าเลยไรล่างมี
อ้าวมีร่างเหรอ
โอ้แม่งคมจังวะหัวทุกเม็ดเลยพี่อ้น
โอ้สี่ตัวเลยเหรอตรงนั้น
ดาวหนึ่ง ไอพี่ครบนี่นะ ที่รักเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากไอเสื้อม่วงเจ็บมากที่รักครบไปหน่อย
แม่งยิงหัวผมทุกเม็ดเลยพี่อ้น
นะพี่เดียวน้อง
ผมจะปวดเสียหน้าเกินตาไปแล้ววะ
ตรงไหนอีกเนี่ย
อยู่บนอยู่บนพี่
เอ้ามันยังชุบมาได้เหรอที่รักครบไปนะ ชุบน้องก่อนไอ้เถินยืน airdrop ดิเถินไม่ต้องออกมาสไนพี่น้องสไนพี่ใจเย็น สวยเอาเลย ตามสบาย
เหลือบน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 
สวยที่รักเก่งมาก พี่จะเปิดกลางเลยนะมีบับบิ้งใช่ปะ เตรียมนะเตรียมนะ เฮ้ยมันไม่วิ่งว่ะผิดค่าจัด
มันน่าจะออกขวาป่ะ
ยังอยู่เนี่ย
เออไอ้เพื่อนระวัง
ตรงม้าเลย ตรงม้าเลย
มันไม่วิ่งเลยผิดค่าจัดอ่ะเนี่ยเบบี้ระวัง
โอ้มันอยู่นู้นมันอยู่นู้นมันอยู่ข้างนู้นอยู่ข้างนู้น
โอ้ยสไนอยู่ไหนวะ เออสไนวะ เดี๋ยวหมดไปพี่เฮ้ยมาดิ
เดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวาบนพี่
แน่ใจ
อ่าตรงไอ้ดอกไอ้ดอกอะไร พี่ชุบผัดได้ผัดได้นะ
รู้แล้วไม่ได้ชุบ
อืม
ไม่ใช่ผัด
ผัดอะไร
ขอบคุณนะ
อะไร ห้าวจัด
มาพี่เงินมา
มา เงินอยู่ปะเนี่ย
พี่สวยได้ดาวแน่นอนดาวเบิ้ล
หมดเลยเปล่า
ตายสองละ ตามไปทาง
ดาว
หลังมันเขียวตัวนึง
ไปเลยนะ หลัง
โดน130ครับ
ซ้ายตัวเดียวจะไปช่วยเพื่อน เจ็บมาก90 90อุ้ยฟันเลย
ตายยากจังครับ
<laughs>
เฮ้ยได้ไงวะ
อะไรอ่ะ ซ้ำเลยแอคเงินเลย เอาดี <laughs> เงินโดนเงิน
ผมพี่ ตัว100
ทนายมันอยู่ไหนวะ ดาว เงินตัวเดียวเงิน เก็บสีอะเนี่ย เก็บสีนะเก็บสีนะ มันอยู่ไหน อ๋อเห็นแล้วเก็บสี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 
เอาดิ
มันจะขึ้นมายิงครับ
กลางสองคน ได้ผมแล้วก็ในควัน
เอานะเดี๋ยวขอยัดไอ้ตัวนี้ก่อน ดาว ใจเย็นเจนผัด
ไม่อัพไป ทางมาพี่ ตรงผมอ่ะ
Double kill.
โหปืนมาแล้ว35เออเอาดิ
กาก
เฮ้ย
ตึงจ่า
แม่งซ้ำศพสไนจักรวาลคิดยังไงวะ แล้วซ้ำเกมเดียวด้วยนะ
อืม
โถู
เจ็บนะพี่เรื่องตรงนี้
มันเล่นปืนไกลว่ะ
เออมันยูพีนะ
กูสามเพื่อนมึงได้เข้าหลังมาหน่อยกดดันมาหน่อยเหรอ เจ็บมาก เจ็บมากแล้ว
ไม่โปไม่โปไม่โป
ไอ้เถื่อนไม่มีปืนไกลไม่กดดันมัน เอ้าโดดลงไปทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างข้างล่างไง
ก็ไม่ชูพี่ก่อนเหรอ
Double kill.
ถ้ามีคนแล้วไงได้บนอ่ะ
เชิญยิงเตะไปเถอะมึงอะ ไอพี่ลองสไนจิ๋วนะมันยิงหัวที่รักได้ ไปดูฮะ
มันอยู่ไหนบ้างอ่ะ
หน้าพี่ตัวหนึ่ง
เนี่ยตรงกลางตรงกลางมา เดี๋ยวปาเบิร์ให้ปาเบิร์ให้ ไม่โดน
หน้าพี่ตัวเดียว
จักเอ๋ ถามพ่อเหมือนกัน
สองตัวที่รักหลังเข้า
เออ
เอาชิบหาย
มันโดนมันโหนไปโน่นโหนไปโน่น
เออแม่
เอ้าอุ้ย
มันโหนไปโน่นมันโหนไปโน่น
เชี่ยเม็ดเดียวเลย
เก่งมากที่รัก ทนายอยู่ไหนวะ
ไปไป
ตรงผมนะพี่ตรงผมเลยเนี่ย ได้ปะ
ตายได้ ไม่พอดิ
First blood.
เจ็บมากกับตัวนั้นอ่ะผัดตรงนี้สองตัวนะ ไอพี่ระวังนะอุ้ยน่ารักจัง
อยู่ขวาล่างนะพี่
ขอบคุณครับ ไอพี่ระวังนะมันยิงนะ ดาว ข้างล่างตัวหนึ่งจะขึ้นไปช่วยเพื่อนนะ ข้างล่างตัวเดียวข้างล่างตัวเดียว
Double kill.
ผมไม่กล้าออกมาหรอมั้ง สวย
Triple kill.
มันเล็งหัวพี่อยู่น้อง
เดี๋ยวเจ็บร้อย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 เจ็ด170นะ
เสียเก่งมาก
ไปร้อยหนึ่งไม่ตามวะพี่ จังวะ
เบบี้ตายหมอก
ไป ต่อ
ไม่ต้องเปลี่ยนบอกก่อน
180 180ข้างบน180น้องใครเข้าได้บ้าง
โอ้ย
เถอะมันเห็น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 
สไนล็อกเลยนี่หว่า
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง พอระวัง
ไอ้นี่ไอ้สไนนี่นะมันชุบเพื่อนอยู่
สไนล็อกอยู่ไหน
สไนอยู่บนนะบน
ไม่จุบเพื่อนอีก
ลงล่างว่ะ
ข้างบนหรือข้างล่างดาว
ล่างล่างขวา
หลังเสาพี่หลังเสานั่นแหละตรงนั้นแหละ สวยดาว
ไอตัวล็อกข้างบนตัวเดียว
เหลือบนสไนไปตัว
เจ็บมากเจ็บมาก
ทำยากก่อนไปนึง
160 แล้ว 160แล้ว 160แล้ว
เจ็บมากเจ็บมาก
ยังไม่มีคิวเลย
Double kill.
สวย
สวย
Triple kill.
แม่งโปร ฟันธง1,000,000%กดรายงานมันเผื่อไว้หน่อย
ช่วงนี้ต่อเข้มงวดทุกคน
มารอ
ถ้าเจอมันอีกเกมนึงนะ
อย่าพิมพ์หยาบนะครับ
พี่จะกดแบนมันทันที โอ้ยพี่ขึ้น master แล้วเหมือนกัน
พี่แล้วไม่เปลี่ยนเลยครับพี่
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะนี่ตรง
เฮ้ย
ถ้าติดแกรนอีกรอบก็แปลกๆละ
บันไดบันไดบันได ผัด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 ด้วยช่วย
มาเล่นหน่อย
นี่ต้องผมต้องผมต้องผม
เล่นหน่อยเล่นก่อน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 
บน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 พี่อ้น
เฮ้ย
First blood.
เฮ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลางพี่ตรงกลาง
เฮ้ย
ชุบได้พี่อ้นชุบได้ชุบได้
จุดได้หอยแล้วอยู่หน้าพี่เด้อ
อ๋อ
ถอยดาวพร้อมกันอีกพี่ ชะตากรรมอยู่ที่ที่รักละ
เอาไปขวาเลยพี่
ปลาขวา อุ้ย 200
โอ้ย มือระเบิด
ระเบิดรู้อนาคต
<laughs> รู้อยู่แล้วแพทพี่เก่งอยู่แล้ว
ขวาตัวนึง
ไอ้ดำนี่เจ็บมากที่รัก
Blood.
เฮ้ยเชื่อผมเผลอตัวหายแล้ว ไม่ได้ไม่ระเบิดเลยพี่นอนนอนพันยาชิวเลยมัน
โหหลังเข้าไม่ พี่เบนซ์2คอมสัน100 เมตร แรงอะไรครับแรงโกครับผมกำลังดันอยู่เลยครับ
มารอดูกันว่าเราจะติดแกนไหมติดอยู่แล้วครับ
ไม่เคยชนะใครเลยเนี่ยแพ้อย่างเดียวเลยเนี่ย
มาดิ
พอโดดสวนเดี๋ยวมันจะโดดขึ้นมา
นี่อ่ะ
Triple kill.
บอกให้ยืนนิ่งๆบอกให้ยืนนิ่ง
ดูนี่ลงล่างเลยเหรอ เอา
ๆยืนนิ่งๆแล้วจ่อไอ้วอลมันก็จบแล้วเมื่อกี้
อ๋อ
จังหวะอย่างสวย
โทษพี่ อ๋อโทษพี่
บอกว่าผัดยาโดดสวนผัดยาโดดสวนมันจะกระโดดขึ้นมา
อ๋อ อ๋อโทษโทษโทษ
เราก็ไม่ฟังเลย
Blood.
ไอ้ผัดอะไรอย่างเองวะ
แล้วมันรู้ได้ไงว่าผมจะขึ้นมา
ไอ้เถื่อนนั่งรออะไรวะ
ผมมีโอซี่ยิงไม่ได้ดิ
ปาดเลยปาดเลยพี่ครบให้อยู่
มันอยู่ล่างพี่โอนพี่โอนมันวิ่งออกล่างขวาไป
เจ๋งมากเลยครับ
นี่อยู่ประตูนี้แหละ
เถื่อนร่วง
เจ็บมากเถื่อนเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก180สวย
Double kill.
ต้องงั้นดิวะ
จะปีนอยู่อ่ะขวาเอ้ยซ้ายสองเอ้ยซ้ายสามซ้ายสี่
สายสี่จริงปะเนี่ยพูดจริงพูดเล่น
อ๋อ
อยู่บนอยู่บนอยู่บนมันอยู่บนมันอยู่บนหลังคานี่
อ๋อเห็นแล้ว ไอพี่เท้าขึ้นได้ไหม เท้าขึ้นพี่ป่ะน้อง
ซ้ายสี่
First blood.
สายสี่แน่ใจนะ
ผัดโดนบ่อยเลยรู้งาน
ซ้ายพี่เจ็บหมดเลย
หลังเข้าพี่มันจะโดดลงงั้นอ่ะ
บนขวาบน ผมจะบ้างพี่ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งบนตัวนึงนะ
เรา
จะไปชุบกันอ่ะ เรื่องมันชุบมันอยู่
ไม่มันยิงพี่อยู่ไม่ได้ชุบมันไม่ได้ชุบใคร
เรื่อง
มันยิงพี่อยู่
ไม่ล่าง
160 160 160 160 160 160น้อง
บนนะบนนะบน
เบบี้
มันไดซ้ายอ่ะ อยู่เลย โอ้โหโดนอีกแล้วไม่ไงสองเม็ดเลย
โอ้ยเจ็บแล้วนะไอตัวนึงอ่ะมันชุบกันอยู่
ไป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 ผัดผัดผัดรอ
สวยอ้าวทำไมระเบิดไม่ตายสวย
โดน ดาวสวย
สวย ชุบพี่ได้นะน้อง
สวย
ไอพี่หลังเข้าที่รักเอ้ยหลังเข้าโหล เอามาดิเอามาดิ แม่งมาซ้ำแฟนพี่ใหญ่เลยน้องเอาดิ น้อง
อยู่ไหนวะ
ชุบพี่ได้ดิเฮ้ยเร็วๆ
ดาวแล้วมันดาวแล้วมันดาวแล้ว
มันชุบกันอยู่อ่ะ
มันนั่งชุบมันนั่งชุบอยู่ เฮ้ยคิดว่าหมอกมันหลบได้เหรอวะ นั่นน่ะ
Kill.
น้องหมอกมันใช้อะไรไม่ได้กับคนเก่งนะเว้ย
ผมยิงในหมอกซองล็อกเป้าโดนเลย
เขาดังเขาเดาทางรู้หมดนะ
โดนได้ไงไม่รู้
ติดแกรนไหมนะ
ยัง น่าจะยังไม่ติด